ฮัลโหลสวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรแรงทะลุนรกนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงคลิป หลุดของงานปาร์ตี้ ไอ้นี่ไงจากกรณีดีเจมะควิดอะมะควิดรู้จักมะควิดไหม
อ่า ครับครับผมมาควิด
รู้จักมะควิดไหม
ที่มี
ไอ้ที่มันเป็นปาร์ตี้แล้วมันไม่เว้นระยะห่างใช่ไหมพี่
เออเพราะว่า
แมสก็ไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่พี่ให้ผม
ใช่ใส่
ใช่ไหมเหมือนพี่เลยสองคนเนี่ยทำคลิปแล้วก็ไม่ใส่แมสเหมือนกันเลย
ไม่แต่ใส่อย่างเดียวแต่ใส่อย่างเดียวใส่กางเกงใน
เออพี่
เขาเรียกว่าจากกรณีไอ งานวันเกิดของมะตูมอ่ะที่โรงแรม
เจ มาตูม ครับ
บันยันทีที่เป็นข่าวดังอ่ะมีเชื่อมต่อผู้หลายอาชีพเลยแหละที่แบบ ก่อนหน้านี้ก็ไอ้นี่ไงนักร้องวง Axis ไง ที่ออกมายอมรับล่าสุดที่ชื่อเขาโอ๊ตอ่ะแอ็กซิสอ่ะ
วงอะไรฮะ อ๋อครับผม
ที่เขามายอมรับตอนแรกเขาปิดข้อมูลอ่ะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันมีภาพหลุดเป็นงานปาร์ตี้กางเกงในโรงแรมดังเว้ย
ครับปาร์ตี้กางเกงในโรงแรมดัง
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนละโรงแรมกับมะตูมเพราะว่าอันเนี้ยที่โรงแรมเรนาซองไง
เลยนะซอง
ก็เป็นปาร์ตี้วันเกิดเหมือนกันแต่เขาบอกว่ามันมีความเชื่อมโยงกับวันเกิดมะตูมเพราะว่ามีคนที่ไปงานวันเกิดของดีเจมะตูมมาด้วยเว้ย
ครับ
แล้วภาพก็เป็นแบบโหเนี่ยมีหลากหลายอาชีพนะที่ไปร่วมงานวันเกิดอ่ะมีทั้ง
เป็นอะไรอ่ะมันเป็นแบบพนักงาน
มี ผู้ประกาศ
โรงงานชุดชั้นในชายเหรอหรือว่า
ไม่ใช่เขาปาร์ตี้แบบ ชายรักชายอ่ะ
อ๋อครับ
มีเนี่ยผู้ประกาศ มีสไตลิสต์มี PR มีหมอฝังเข็ม
อ่า
มีคนทำทัวร์อะไรเงี้ยคือเขาก็เอามาเปิดหน้าแบบว่าเนี่ยในทวิตอ่ะเขาเอามาเปิดเผยไว้ว่าเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับของแบบงานมะตูมทีเนี้ยมะตูมมายิ่งเละหนักเลย
ครับ ครับ อืม อ๋อก็เขาก็แบบว่าเขาก็คาดเดากันว่าอาจจะมีคนที่เคยไปงานดีเจมาตูมมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้คาดเดา เขาเต๋าสมชาย
เฮ้ย
เต๋าทีวีภู
อ๋อ
เต๋าทีวีภูเอารูปนี้มาโพสต์นะแล้วเขาก็บอกแหกแหกก็เหมือนกับแบบ
ครับ อืม
แบบประมาณแฉ
ครับ
ก็นี่โอ้โหดูรูปเป็นไง
อ่ะ มองไม่เห็น
ก็มีแต่ผู้ชาย
ใช่
แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งเป็น
ทางทางผมเลยเนี่ยผมชอบ
ภาพผู้ชายอ่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรเลย ก็เนี่ยแหละมันก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็โหเดี๋ยวน่าจะมีหลายอย่างอ่ะแต่ตอนนี้คนเขารอคลิปอยู่เขาบอกมีคลิประหว่างงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องมีคลิปด้วยเหรอ ครับ
ต้องดูว่าปาร์ตี้จะแบบสุดเหวี่ยงแค่ไหน
แล้วใน VK ที่พี่ชอบเข้าไปดูมีไหมคลิปเนี่ย
ไม่มี
เอาไม่มีนะ
ไม่รู้จะไปไงเลยมึงอ่ะ
ฮะก็พี่ อยู่ๆมามึงนั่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 ง
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ